สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับ Yaris Ativ ตัวโฉมตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบห้า โฉมปัจจุบันนะคะ วันนี้เรามาดูงานของคาร์ไบหุ้มเบาะแบบสวมทับนะคะ ที่เห็นอยู่ไม่ใช่งานยึดติดไม่ลอกไม่เสียเบาะเดิม จะเป็นงานประมาณนี้เลยค่ะด้านหลัง เดี๋ยวจะให้ดูด้านหน้าด้วยนะคะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นงานแบบสวมทับกระชับตัดงานตรงรุ่น ไม่ลอกไม่เสียเบาะเดิมค่ะ ที่เห็นเนียนๆอย่างนี้เป็นงานสวมทับค่ะ งานของเราต่างกันกับที่อื่นยังไงทำไมต้องเป็นหุ้มเบาะของคาร์ไบหนึ่งลักษณะพิเศษของคาร์ไบคือ ด้ายไนลอนที่เราด้ายที่เราใช้เป็นด้ายไนลอนเบอร์ใหญ่เบอร์หนา ไม่ใช่ด้ายสปันเหมือนทั่วไปที่เขาลดคอทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นเส้นใหญ่มาก แบบที่สองคือหนังของเราทั้งหมดด้านหน้าสัมผัสตรงนี้ค่ะ จะเป็นหนังลามิเนต เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าหนังลามิเนตคืออะไรพิเศษตรงไหน ส่วน pattern ของที่ร้านเราทำ pattern พยายามทำให้เข้ารูปมากที่สุดตามรูปโบทรงเบาะเดิม จะเห็นว่าของที่ร้านเนี่ยโครงตามเบาะเดิมนะคะ เพราะต้องการให้กระชับเข้ารูปตรงรุ่น บางที่เขาจะทำแบบเป็นงานตัดตรงๆทำ pattern แบบหยาบๆก็จะต่างกันของงานคาร์ไบเพราะว่างานคาร์ไบต้องการให้สวยรักษาเบาะเดิมค่ะ เราทำกระเป๋าสองข้างซ้ายขวาให้ลูกค้าด้วย คันเก่าของลูกค้าที่เป็นเบาะเดิมมาจะไม่มีกระเป๋าให้ของเราทำซ้ายขวาให้ลูกค้าใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนะคะ หนังลามิเนตใช้หนังลามิเนตจริงไหม อยากรู้ว่าหนังของแต่ละที่ดีหรือไม่ดี เป็นไงหนาไม่หนาให้พลิกดูตรงกระเป๋าตรงนี้นะคะ ของเราใช้หนังละหนึ่งมิล ประกบฟองน้ำห้ามิล แล้วก็ลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ด เดี๋ยวเราจะให้ดูว่ามันต่างกับที่อื่นยังไงค่ะ พลิกด้านหน้าก่อนนะคะ อันนี้คือตัวอย่างหนังของทางร้านค่ะ ก็เลือกสีเลือกลายตามที่ลูกค้าชอบได้ จะเลือกเป็นลายไหนได้เย็บสีไหนก็เลือกได้เลยค่ะ งานที่ร้านหนังของเราใช้หนังเกรด เอ หนาหนึ่งมิล ที่เห็นอยู่นี่คือเป็นหนังที่ผลิตพลาสติกใหม่ไม่ใช่พลาสติกรีไซเคิลนะคะ ดูจากสีสันก็จะแตกต่างกับข้างนอกอย่างชัดเจน ถ้าลูกค้าได้จับของจริงจะเห็นเลยว่าอ๋อทำไมมันแตกต่างกัน เราใช้หนังหนาหนึ่งมิลประกบฟองน้ำห้ามิลและประกบด้วยผ้าใยทีคอร์ด งานทั่วไปอะค่ะเขาจะใช้งานผ้าผ้าสปันกัน แต่ว่าเราอะต้องการความเหนียวความทน เพราะฉะนั้นเราเลยใช้ผ้าทีคอร์ดตัวนี้เพื่อเป็นรับแรงซับ เพราะฉะนั้นเราจะ เหนียวทนมากกว่า งานทั่วไปมากๆค่ะเราให้สเปคนี้เพราะว่าเราต้องการให้มัน เหนียวทนแล้วก็รับแรงซับไม่ให้ปีขาดง่ายเพราะฉะนั้นเรากล้ารับประกันถึง ปีแตกการเย็บให้ถึงสามปีเพราะฉะนั้นจะเหนียวทนมากดูจากแรงเล็บที่ขูดถ้าเป็นงานทั่วไปที่เป็นด้ายสปันนะคะเกิดแรงแรงการเสียดสีหรือขูดอย่างเงี้ยก็จะเป็นขุยเป็น เป็นขุยออกมาให้ลูกค้าได้เห็นได้เลย อันนี้เป็นตัวด้านหลังของ ทางร้านนะคะก็ เรียบร้อยสวยงามงานแพทเทิร์น เก็บให้เรียบร้อย เข้ารูปไม่ย้วยไปย้วยมาไม่ไม่เหมือนงานทั่วๆไปที่เป็นหนังเราให้หนังเต็มไป ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าสนใจสีไหนแบบไหนชอบแบบไหนสามารถเลือกสีเลือกลายได้เพราะเราเป็นตัดใหม่ตรงรุ่นของลูกค้าตามสีลูกค้าที่ลูกค้าเลือกเพราะฉะนั้นลูกค้าสนใจก็แอดไลน์ at car c a r car รถยนต์และก็เลขเก้าสองตัวนะคะ หรือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ เราเป็นโรงงานผู้ผลิตเองเพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถเลือกสีได้ตามลูกค้าชอบได้เลยค่ะ